สวัสดีค่ะ วันนี้คือ วันแต่งงานของปอนะคะ แล้วเราก็สายแล้วนะคะ ยังไม่มีใครเรียกเราเลย ตามเราเลย แสดงว่าคนอื่นก็ยังไม่เสร็จเหมือนกัน
มาแล้วค่ะทุกคน
ไปดูค่ะ
นัดกันหกโมงสิบห้านะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะดูนะคะว่าทุกคนทำอะไรกันอยู่
ว้ายมาแล้ว
เจ็ดโมงเจ็ดนาทีค่ะ
อ้าวบ้าจริง นี่นึกว่าหกโมงมาตลอดเลย ก็เลยไม่ได้รีบอะไร
เอาเหรอ
โอเคค่ะทุกคนไปเจอกันที่งานปอนนะคะ ไม่ได้แกงใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แกงใช่ไหม
เพื่อนด่าเสร็จแล้วนะ
สีทอง
แกงกูทั้งหมด
ไม่จริงมีสองชุด
เออ
อันนี้ชุดแรกชุดตักบาตร
อะไรอะไรเพื่อนไม่ได้แกงนะคะ
ไม่ได้แกง
ผิดเองผิดเองเออ อย่าใส่ร้ายเจ้าสาว
กล้าคิดเอาประมงคลแบบนี้ได้ไงขอโทษจ้า
เจ็ดโมงเช้าปะ
เจ็ดโมงอะไรละแปดเจ็ดมาแปด
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว
เตรียมตัวไปรับที่กั้นนะคะ จะเริ่มกั้นประตูแล้วได้เวลาถอนทุนคืนค่ะ มาแล้วค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ยหิวน่ากลัวมาก
อยู่ตรงนี้
ผู้กาวา มาแล้ว
หันมาทางนี้ เริ่มหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแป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 ดเก้าสิบ
โดนประตูเลยค่ะ
ก็ตรงนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันแบบเบามากเพราะว่าอยากถามว่าพี่เบนคบกับปอนมากี่ปี
เจ็ดเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีง่ายมากเลยเจ็ดสอง เอาเจ็ดพอเป็นคนดี
เจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อันนี้รู้แล้วว่าแบบว่าพี่เบนรักปอนมากก็เลยแบบว่าทดสอบว่าเออพี่เบนก็สามารถตะโกนบอกรักปอนให้ได้ร้อยยี่สิบเดซิเบลไหม
รักปอนที่สุดเลย
พร้อมกับโควิด สิบเก้า ไม่ใช่นะคะเราพอดีเราตรวจหน้าบ้านมาแล้วนะคะอินและแตงมาแล้ว
ได้ยินเขาบอกว่ามีคาถาหนึ่งที่ท่องแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราดี ก็เลยอยากให้พี่เบนท่องให้ฟังหน่อย ตามนี้เลยนะคะ
คาถาคาถานี้ไม่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยชินเราก็ต้องฝึกเพราะในอนาคตเราต้องทำใช่ไหมคะ ช่วยช่วยท่องให้หน่อยค่ะ
รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร เหมือนเหมือนเพลงที่เคยร้องบ่อยๆเลย รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
ยากเราออกสั้นๆไงอยากให้แบบพี่เบนได้ไปหาปอนเร็วๆอะไรอย่างนี้ค่ะตรงนี้ก็เลยจะเหมือนง่ายๆจริงๆไม่ค่อยอยากได้ซอง
อยากได้อะไร
มาแล้วขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าสาวและเจ้าบ่าวด้วยนะครับ หาพบแล้วนะครับ
อันนี้ทำหน้าที่เพื่อนเจ้าสาว
ลำดับต่อไป
นั่งจนเหน็บ
ข้างนี้คือไปแล้วค่ะสลับข้างมาแล้วรอบนึง
เดี๋ยวเจอท่ายืดเจ้าสาว
ท่านพันตำรวจโทวิทย์มาหรือยังครับ หรือว่าท่านยัง
ไม่ไหวแล้ว
ท่านพันตำรวจโทวิทย์
เหน็บกินทั้งบ่าวทั้งสาวเลย
ท่านไปครับ
เพื่อนเริ่มยิ้มไม่ออก
ธัญญา
เหน็บกิน
อนันต์นะครับจันอนันต์นะครับเรียนเชิญครับ
ได้ซองเยอะมาก ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไหวป้าไหวป้าไม่ไหวแล้วงงมากทุบขาแล้วหนึ่ง
รีบแจกให้หมดเลยจะได้กลับ
เยอะ
ตรงนี้ก่อนไหมตรงนี้มันไม่ไม่มีคนสั
ไหวป้าพี่เบน
ปอนให้ให้เกียรติถ่ายรูปด้วยหน่อยดิ
ไหล
ไปนั่งบนเก้าอี้
เหมือนเขาเลย
มินถอดรองเท้าแล้ว
ไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้เรื่อง
มีซีนแต่ไม่ได้ซีน
ต่อไปเราจะไปพบกับช่วงรีวิวอาหารค่ะ อร่อยหรือไม่อร่อยพอ
กินอะไรคะ
เลยกูด น่ากินที่สุดแล้วครับวันนี้ แต่ดีขึ้นตรงนี้
ขอบคุณทุกคน
กดไลค์กดแชร์นะคะ ปิดจ็อบช่องน้องไมค์ป่วนเมืองนะคะ อาคาระมาฝากใช่ไหมลูกใช่ค่ะใช่น้องไมค์แล้วงานแต่งปอนก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ
ค่ะสวยมาก
อย่าลืมกลับไปกักตัวด้วยนะ
ได้จ้า
แม่ก็จะกักตัวเปิดซองอยู่บ้านสักสามวัน
อยากได้คนช่วยไหมคะ
แม่ก็ลงทุนลงแรงไปเยอะ ได้ลูก
แล้วค่ะ
จะมา fitting ชุดเย็นวันแรกค่ะของเพื่อนเจ้าสาว นี่คือสีชุดของเรา